สวัสดีครับในชีวิตคนบ้านนอกนะครับ อ่าพอดีวันนี้มาเอวบ้านน้องเบา อยู่กลางตรงกลางนานะครับ นะครับบรรยากาศ ตะวันตะวันกำลังจะตก นี่นะครับ บ้านแก ชวนมาทำ คั่วแห้งเป็ดนะครับคั่วแห้งเป็ดเทศ นี่นะครับบรรยากาศ ไปด้วยสระน้ำนะครับ กลางนาบรรยากาศดีมากๆนะครับตอนเย็นนี้ นี่ก็ช่วงประมาณ หกโมงจะครึ่งนะครับตอนเย็น บรรยากาศดีดีนะครับนี่นะครับบ้าน เพิ่นเอาอยู่กลางตรงเพิ่นเลี้ยงปลานะครับเลี้ยง ไก่เลี้ยงเป็ด นี่น้องเบาจะชวนมาคั่วแห้งเป็ดนะครับวันนี้ เดี๋ยวจะเอาสูตรคั่วแห้งเป็ดไปฝากนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปหาทีมงาน เดี๋ยวนี้กำลังจะทำเป็ดอยู่ <laughs> เราจะไปดูน้ำพริกนะครับว่ามีอย่างห่องเนาะครับ ครับบรรยากาศบ้านกลางตรงดีดีนะครับ <laughs> เป็ดไก่ก็มีให้กิน ครับ น้ำพริกคั่วแห้งเป็ดนะครับ ก็มีเกลือนะครับ ข่า ข่าตะไคร้รากผักชีใบมะกรูด ขมิ้นครับ เครื่องเทศ แล้วก็เม็ดหอมป้อมนะครับหรือเม็ดผักชี แล้วจะมีอย่างคือมะแคนนะครับ นี่เป็น กระเทียมนะครับใส่ด้วย พริกแห้งครับก็มีกะปิ นะครับ เดี๋ยวบะแคนใส่ตัวนะครับถึงจะอร่อยนะครับสูตรคั่วแห้งเป็ด ครับออกมาเรื่อยๆ อากาศร้อนนะครับวันนี้ อ้าวโขลกไปเรื่อยๆนะครับ ครับโขลกด้วยที่ พริกใส่นะครับ ต้องมีบะแคนเลยนะครับถึงจะอร่อย อ่าครับผม ว่าเวลาทำกับข้าวเนี่ยควันพริกต้องเอาออกกว่าครับมีประโยชน์หลายอย่าง ทำอันก็ ควันพริกนะครับ เด็ด ลักษณะนี้นะครับ เอาล้างสะอาดตากแดดไว้นะครับ ก็เอามาหนึ่งกำอ่ะเขาบอกเอา เอาไปต้มนะครับน้ำสามแก้วให้เหลือหนึ่งแก้วดื่มนะครับคนเฉพาะที่เป็นโรคไตนะครับ โรคไตหรือว่า เบาหวานก็แก้ได้นะครับ ยาล้างไตนะครับ อ่าครับโขลกไปเรื่อยๆนะครับเนาะอากาศมันร้อน ครับกะปิใส่เยอะๆน้อยนะครับ รสชาติจะดีนะครับผมฮ่านี่โขลกให้ละเอียดนะครับ ครับนี่นะครับคั่วแฮมเป็ด หรือคั่วแฮมไก่ต้องใส่กระชายด้วยนะครับถึงจะอร่อย ครับโขลกให้ละเอียด ครับมันจะมืดไปหน่อยเนาะอยู่บ้านกลางทุ่งนะครับ สูตรนี้ต้องมีใส่ กระชายด้วยนะครับใส่กระชาย เพิ่มความหอม อืมกินน้ำพริกนี่คล้ายๆกับผัดเผ็ด แต่นี่เป็นคั่วแห้งนะครับ น้ำพริกนะครับก็มี หอมแดงหอมขาวนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด เครื่องเทศบะแควนนะครับ รากผักชีนะครับยังมีกระชายเพิ่มมานะครับ กะปิเกลือนะครับนี่นะครับปกติของเครื่องแกง ใส่ขมิ้นเห็นน้อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาคั่วแห้งเขาต้องใส่ ผงกะหรี่ด้วยนะครับ นะครับน้ำพริกของ พริกคั่วแห้งนะครับ สูตรนี้มีกระชายนะครับน่าลองไปทำดู หอมกระชายขนาดนะครับครับเดี๋ยวเขาจะรอ น้องๆกำลังทำเป็ดอยู่นะครับ ครับน้ำพริกเขาก็ได้แล้วนะครับคั่วแห้งไก่คั่วแห้งเป็ดนะครับขอโทษ ใส่ไปสองบึกมาได้นะครับอากาศร้อนนะครับวันนี้ร้อนขนาดเลย ครับ เราจะเริ่มทำแล้วนะครับ นี่เราจะคั่วแห้งเป็ด ต้องลอกหนังเอ้ยลอกขนนะครับเอาดึงขนมันออกสะอาดสะอาดก่อนนะครับ โอ้ตัวใหญ่เต้ใหญ่กว่าเนาะ ให้เป็นเป็ดเทศ นะครับ เดี๋ยวน้องๆขอทำไปก่อน <laughs> พริกเขาก็พร้อมละ เดี๋ยวเขาจะไปคั่วนะครับ คั่วแห้ง โอ้ทีมงานพัดลมก็เตรียมพร้อมละ <laughs> นะครับพยายามถอนขน มันออกหมดหมด มันได้ต้องพกแนบด้วยนะนี่นะกินเป็ดนี่นะ
แก้วนะ เอามาให้แก้ว
กินแล้ว
ใจ ครับนี่นะครับวิธีทำเป็ด เป็ดยังมาแก่แต่นะครับเป็ดนุ่มอยู่เนื้อยังเปื่อยอยู่ ยอด ครับวันนี้เราจะทำแค่ครึ่งตัวนะครับ
แล้ว
นี่อย่าง
ใช้น้ำนะ
ลาบเลย
ลุกมัน
ผมลงทุนถอดเสื้อเลยวันนี้นะ นี่สูตรลาบเหมือนกันไง <laughs> เอาครึ่งตัวก็พอแล้วครับกับเครื่องในแหมนิดหน่อย <laughs> คอแฮมเป็ด ครับ ยุงกันนักเนาะ
ละมัน
<laughs> เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะไปคั่วนะครับ คั่วแห้ง
หมดเลยครับ
รุมนักแล้ว
ว้าทนนี้ครับเครื่องใน ตับนี่เตะใหญ่หว่าเอาละครับ
ผมคำเถอะ
หืม สุดยอด
พี่หม้อ
จะมีต้มน้ำซุปกินด้วยนะครับวันนี้ <laughs> อ๋อ นี่กันอ่ะ ครับตั้งกระทะ แห้งเป็ดนะครับนี่สุดยอดเลย อืมร้อนมันมันเดือดหน่อยนะครับ จะกระเทียมนะครับ ทาน้ำมันนิดหน่อย ให้กลิ่นมันหอม อ่ะอันนี้น้ำพริกใส่นะครับ จะเผ็ดไปกว่านี้ แล้วเนาะ
จับแล้วครับ
หัวเผ็ดขนาดนี้นะ คั่ว พริกให้หอมกันนะครับ อันนี้นิ่งเลยแต่กล้องคนใหม่ ไฟอ่อนๆหน่อยนะครับ เราจะเอาเนื้อเป็ดนะครับ
คุกเลย
นะ
คุกไงอะ
ไอ้ ไอ้พวกไง
เข้าแล้วครับ
มาพริกมันหอมก่อนนะครับเราก็จะเอา
อ๋อกูก็ว่าอย่างที่ไทย
เนื้อเป็ด นี่นะครับ ลงไปคั่วเลยนะครับ ต้มข่ากับตะไคร้ คลุกเข้าให้เข้ากัน คั่วให้จนแห้งเลยนะครับคั่วแห้งเขา ไฟเพิ่มนิดหน่อย ครับคนไปเรื่อยๆ ให้จนแห้งครับ อันนี้แต่กล้องคนใหม่เด้อรอกันฮะเบิดถึงพอหน้า น้องเบา นี่นะครับเอาคั่วให้แห้งเลย ครับนี่นะครับคั่วให้มันจนแห้งสักหน่อยก่อนนะครับแล้วค่อยเติมน้ำลงไปนะครับ หอมขนาดตัวนี้ นี่นะครับคั่วไปเรื่อยๆวันละสักห้านาทีสิบนาทีวันนะครับมันก้นหน่อย ตัวนี้ก็หอมหอมแล้วก็เติมน้ำทีหลังนะครับใส่ใส่เย็นๆหน่อย คั่วแห้งเป็ดนี่ ครับตอนนี้ก็เริ่มจะแห้งละ เราจะได้เติมน้ำนะครับ
เออ อะไรวะ ที่ใช้ก็ดีอ่ะ โอ้
อ่าตอนนี้มันแห้งแล้วนะครับน้ำใส่หน่อย หัวคนเดิม <laughs> ให้เติมให้นิดหน่อยนะครับเพื่อรอน้ำแห้งๆ
ใช้น้ำได้หรอ
เราค่อยปรุงรสนะครับผม คั่วแห้งนะครับ แห้งเป็ด นี่นะครับนี่เรา ต้มไปเรื่อยๆนะครับแกงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะมา เพิ่มรสชาตินะครับ กับรสดีผงชูรสนะผักเราเตรียมไว้แล้วนะครับผักก็มี
หอมหัว หอมหัว
พวกผักชีฝรั่งนะครับ
หอมหัวหัว เจ็บตัวเปิดฝาแล้วไหม
ผักจันจ้อนะครับผักไอ้กุศลนะครับไอ้ที่มันหวานๆนะครับเอาใส่
อืมงั้นนะใส่มาทำไหม ใหม่เลยมันออก
จันจ้อออกเผ็ดๆนะครับ
ต่างๆกินนั่น ใส่วะ
ครับเดี๋ยวสักกำเนาะ เรามารอดู ครับให้รสกันแล้วเราเติมรสดีไปหน่อยครับเพิ่มรสชาติ
เออไอ้ใส่หมดซอยใส่ต้ม
อืมครับนี่ก็เป็นลาบเป็ด ฮะ นี่เป็นต้มแซ่บเป็ดโอ้อันนี้เมนูหลายอย่างนะครับ แต่แนะนำตะกี้ก็คือเป็นเมนู
ไปไหนอะ
ข้าวแห้งนะครับข้าวแห้งเป็ด
จะได้แก่นะ
จิ้มก่อน อืมเราต้องรับข้าวสัก ค่าเจื้อสักบก
ที่อะไรไปเบิ่งกัน เออไอ้หัวอย่างอ่ะ
น้ำต้ม
เมื่อก่อนยุค
อืม มันดีขนาด
ได้เบิ่งปื๊ดอาทิตย์หนึงได้เบิ่งสองมื้อ บ่เข้าใจเลยนะ
อืมจางน้ำปลาครับมะนาวหน่อย นี่นะครับ ลาบ เป็ด จะเป็นลาบซุกนะครับต้มมาเรียบร้อย
นี่ก็เครื่องใน
ส่วนมากจะเป็นเครื่องในนะครับ
ของดี
อ่าของดี เอามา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 เออพ่อครัว
เสียภาพคน เดี๋ยวพอโคตรมาเลย
เนี่ยเติมมะนาวกับน้ำปลาหน่อยโอเคต้มนี่นะอืม โอ้ รอคั่วแห้ง เป็ด แล้วก็อุ่นเครื่องนี่นะครับเครื่องในเป็ด หนังเป็ดนะครับต้มซุปกระดูกเป็ดรอก่อนเพราะแห้งยังไม่ได้เตือ แต่ขอ หน้าข้าวให้ก่อนสักบก
ดังหมดแล้ว
หืม
ขอข้าตัง
อยู่ปะ
ขอข้าตัง
ขอสตังค์ อยู่ในห้องอยู่ไหนห้องคุณเอาไว้ไหนห้องในห้อง
อืม ทำเนมทำน้าต้องมีพักกับกันอืม หยอดกอกกันน้ำอยู่ก้าพักกับเนี่ย อืมผมแต่
หาเมียนี่หว่า
อืม นี่นะครับขอบคุณเจมส์คนรอเจ้าของบ้านป้าไม่เอว นี่กุ๊กใช้ <laughs>
เนี่ย
โอ้ตัวนี้กันได้นะครับเขาจะผงกะหรี่นะครับ
โอ้ตกหัว
ให้
<laughs> กุ๊กกันจะได้นี่
ให้
ใส่ไปเลย
เด็กไปกันได้อะ
สองซอง
ได้
อืม คนคนคนแล้วเขาจะพักใส่ ครับใส่เลยสองซองใส่โรยทั่วๆ
มันให้เหมือนกัน
เอออันนี้เอาคนรอมา <laughs> ทำ พวกแห้งมากินเอาก้นก่อนก้นก่อนอืม อืม ถั่วแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาผักใส่นะครับก็มีผักกะเพรา หรือใบยี่หร่าด้วยนะครับ กันจ่อ ยอดโกศล อ่ะใส่เลย ใบมะกรูดนะครับ ต้นหอมผักชีนะครับเอารวมกันเลย นี่นะครับ
อย่างก็ไอ้
ยอดโกศลใส่
เงิน
หนึ่งห้าเจ็ด
เลยอ่ะ
เก้าเก้า
ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งแปด
อืม
ศูนย์ห้าสี่
ครับนี่นะครับใส่แล้วก็
ศูนย์ห้าเหรอ
ศูนย์ห้าสี่
คนให้ทั่ว
ศูนย์ห้าสี่
ก่อน
อ่า
ไว้พักมันย่อบก่อนนะครับแล้วก็ไป จัดการ <laughs> อ่ะคนก่อนคนให้มันพักมันยุบลง นะครับสูตรคั่วแฮมเป็ด คั่วแฮมไก่กินไปได้กันล้ำเหมือนอันนะครับ แต่ยังดูคนเป็นเก้ามาได้ <laughs> ครับเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเราต้องใส่ผงนัวให้หน่อยนะครับผงชูรส อ่าโอเคครับผม ครับตัวนี้พักรู้สึกจะยอบละอ่าเติมผงชูรสไปนิดหน่อย ครับเราจะไปจิ้มดูนะครับ โอ้ครับผมนี่นะครับคั่วแฮมเป็ด
บอกยอดตัดตัดเอาไปเลย อืม
เหมาะขนาดเออ สุดยอดสุดยอดอ่ะน้องน้องจิ้มเลย
ดับ สุดรอประจำก๊ก
เออสุดรอละ เห็นไหมแซ่บบ่
<laughs>
เออลำแต่ เอาน้องเอากะ
ทีมแล้วนะ
ปกครัวเป็นคนทำอ่ะ
ไม่ไป
อืมหน้าตาน่ากินขนาดนะครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอก เอาสูตรคั่วแฮ่มเป็ดนะครับคั่วแฮ่มเป็ดมาฝาก อ่ะเดี๋ยวจะเอาสักบึก ฮ่าตอนนี้ก็เริ่ม ตึงๆแล้วเหมือนกันแล้วครับ
มันกี่โมงอ่ะ
ใส่เอาที่กินง่ายๆนะตับเครื่องใน
แก้ใส่น้ำแก้ใส่ก่อน
<laughs> ผักเต็มจอกะเพรานะครับ แบบร้อนแรงทั้งนั้น ข้าวแห้งมันต้องเป็นสูตรแบบนี้นะครับคำ อืม มันแตะ นี่น้ำซุปนี่ตัว สดหน่อย มันก็ต้ม มีอย่างเต่าแล้วครับเนอะ ทุกคน นี่กุ๊กใช้เป็นคนสรรหา ขอบคุณเจ้าของบ้านน้องเจมส์อืมเจมส์สุดหล่อ ครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับจะเอาสูตรเมนูแบบ อ่าคั่วแห้งคั่วแห้งนะครับเป็ดมาฝาก สุดยอดลงไปทำดูนะครับ เปลี่ยนจากไก่ไปเป็นเป็ดผง <laughs> ครับผมเป็นเป็ดเทศนะครับ เป็นไงบ้างครับชอบบ่ครับ ชอบก็ไลค์นะครับ ใช่คือกดแชร์นะครับแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ หรือกดติดตามกับชีวิตคนบ้านนอกด้วยนะครับขอบคุณครับ <laughs> นอกนี่ไอตลอดอะ <laughs>